สวัสดีครับสำหรับเมนูมื้อนี้ดูเหมือนจะธรรมดาธรรมดานะครับ เห็นไหมครับว่ามีอะไรบ้างมีไข่มีผักกาดขาวนะครับ มีวุ้นเส้นนะครับ แล้วก็เสริมมาด้วย เครื่องเทศนิดนึงก็คือกระเทียมกับพริกเนาะ และทีนี้เครื่องปรุงต่างๆ ก็ปกติครับก็มีเกลือนะครับ มีน้ำตาลทรายมีน้ำปลา มีน้ำมันหอยอะไรประมาณนี้เนาะเสร็จแล้วเนี่ย ถามว่ามื้อนี้เป็นมื้อธรรมดาธรรมดาแต่ที่ไม่ธรรมดาเพราะอะไร มันก็คืออาหารที่ใช้ในการ ไปเสริมสร้าง บำรุงตับ ด้วยนะครับ อาหารบำรุงตับจริงๆเนี่ยที่รู้มาเนี่ยมันมีอยู่5ชนิด ตอนนี้น้ำมันใกล้จะร้อนแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะเอากระเทียมใส่ลงไปก่อนนะครับ นะใส่กระเทียมลงไประหว่างที่รอกระเทียมเหลืองนะเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังว่าอาหารบำรุงตับนี่มันมีอะไรบ้างนะครับ มันจะมีผักกาดขาวนะครับผักกาดขาวเนี่ยจะเอามาผัดจะเอามาต้มจะเอามาทำน้ำแกงก็ได้นะครับ มันบำรุงตับ วุ้นเส้นนะใครจะไปรู้วุ้นเส้นเนี่ยบำรุงตับเหมือนกันนะครับสองอย่างแล้วเนาะวันนี้ลุงขาวจะบอก5อย่างเนาะนะมีผักกาดขาวมีวุ้นเส้นบำรุงตับแล้วนอกจากนั้นมีอะไรอีกอะไข่ขาว ไข่ขาวก็บำรุงเหมือนกันนะครับบำรุงตับเหมือนกันนะครับแล้วก็ผลไม้มีอะไรบ้างแอปเปิลนะแอปเปิลไม่ว่าจะเป็นแอปเปิลแดงแอปเปิลเขียวก็ใช้ในการบำรุงตับเหมือนกันนะครับ บำรุงตับเหมือนกันนะ แต่วันนี้ลุงขาวจะมาผัดผักกาดขาวใส่ไข่นะฮะพอกระเทียมเนี่ยกระเทียมเริ่มได้ที่แล้วโอเคเดี๋ยวเราใส่ผักกาดขาวลงไปเลยเพราะว่าเราไม่ได้ใส่เนื้อสัตว์อะไรเนาะ ใส่ผักกาดขาวลงไปเลยนะครับ พอใส่ผักกาดขาวไปเสร็จปุ๊บ เราก็จะเริ่มปรุงรส ปรุงรสนะครับ เราก็จะเริ่มปรุงรสเพราะเดี๋ยวผักกาดขาวจะสลดไวมากนะ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเราปรุงหลังวุ้นเส้นเนี่ย มันก็จะดูดนะครับก็ปรุงรสก่อนนะครับ ก็เริ่มต้นใส่ไปที่น้ำตาลนิดหน่อยเห็นใส่หลายทีไม่ได้อะไรนะช้อนมันเล็กช้อนมันเท่าไม้แค่หูอะนะ แล้วก็ใส่น้ำปลานะครับ ใส่น้ำปลาลงไปนะครับเสร็จแล้วก็ใส่น้ำมันหอย นะฮะ น้ำมันหอยนะครับ น้ำมันหอยก็ต้องดูนะครับบางยี่ห้อก็เค็มนะฮะบางยี่ห้อก็รสชาติกลมกล่อมแต่วันนี้ลุงขาวใช้ ไม่บอกยี่ห้อว่าเขายังไม่เป็นสปอนเซอร์ให้ลุงขาวเนาะ นะครับ โอเคเลยครับทีนี้ก็ผักก็เริ่มสลดนิดๆนะฮะก็เดี๋ยวใส่วุ้นเส้นนะครับใส่วุ้นเส้น วุ้นเส้นนี้จะเป็นตัวดูดเลยนะ ใส่วุ้นเส้นลงไปนะครับ แล้วก็ถ้าจะให้มีสีสันหน่อยบางท่านก็จะใส่เหยาะซีอิ๊วดำนิดนึง นะครับ แต่ก็อยู่ที่ว่าเราชอบทานไหมถ้าชอบทานซีอิ๊วดำก็เหยาะซีอิ๊วดำถ้าไม่ชอบทานซีอิ๊วดำก็ไม่ต้องเหยาะนะครับแต่ทีเนี้ย ลุงขาวชอบซีอิ๊วดำแต่ไม่ต้องดำมากนะ ก็เหยาะไปพอประมาณให้เพิ่มสีสันให้มันสวยมันเป็นสีน้ำตาลอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะเวลาเราใส่วุ้นเส้นอ่ะ จริงๆอ่ะน้ำผักมันจะออกมาเยอะนะ แต่วุ้นเส้นมันก็ดูดน้ำเหมือนกันเพราะนั้นเราก็ดูฮะว่าวุ้นเส้นเราจะนุ่มไหมถ้าวุ้นเส้นมันดูดน้ำที่มันออกมาจากผักเพียงพอมันนุ่มได้ก็โอเคแต่ถ้ามันไม่พอเราก็จะเหยาะน้ำลงไปหน่อยนะครับ อันนี้ก็ดูท่าทางแล้วก็น่าจะนุ่มอยู่นะครับก็เอาพริกที่เราเตรียมไว้นะครับเพิ่มสีสันให้มันสวยงามนะใส่ลงไปนะครับ สวยงามเห็นไหมครับ นึกว่าจะเสร็จแล้วเหรอยังครับวุ้นเส้นนุ่มหรือยังถ้าวุ้นเส้นนุ่มแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไข่ใส่ลงไปนะครับ ถ้าวุ้นเส้นนิ่มแล้วเดี๋ยวเราก็จะเปิดทางให้เอาไข่ใส่ลงไปนิดนึงนะครับ ใส่ลงไปเลยแล้วก็ไปตีหน่อยนะฮะ วันนี้ใช้ไข่2ฟองนะจริงๆฟองเดียวก็พอแต่ว่า เราอยากกินเยอะๆไง นะครับ ก็ได้ใส่2ฟองพอใส่ไข่ไปปุ๊บอย่าเพิ่งไปคนมันเลยนะฮะ ปล่อยให้ไข่มันเซ็ตตัวนิดนึงก่อนนะครับถ้าคนตอนนี้เลยเนี่ย เดี๋ยวจะทานแฉะ นะครับ แล้วก็ตีคนไข่หน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เดี๋ยวพอไข่เซ็ตได้ที่ปุ๊บเราก็คลุกเคล้าเข้ากันเลยนะครับ ไข่ก็จะเป็นเนื้อไข่เป็นชิ้นนะฮะ นี่แหละครับแต่ถ้าใครใส่น้ำเนี่ยใส่น้ำลงไปแล้วเห็นน้ำจ่องแจงเนี่ย เวลาใส่ไข่ลงไปเนี่ยจะเห็นเลยว่าไอ้น้ำจ่องแจงเนี่ยมันจะแห้งไป มันแห้งไปจริงๆนะครับถ้าเกิดมันดูมันแฉะมันน้ำเยอะใส่ไข่ลงไปปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวมันจะเข้ากันเลย นะฮะมันจะแห้งเข้ากันเลย แล้วทีนี้ก็ ดูจนมันสุกนะครับก็เป็นอันเสร็จแล้ว นะครับ เดี๋ยวก็จัดใส่จานมื้อนี้ง่ายๆครับ ผักกาดขาวผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ไม่ได้ใส่เนื้อสัตว์นะฮะ เป็นอาหารที่ง่ายๆพื้นๆแต่มีประโยชน์ในการบำรุงตับ ครับ แล้วก็มื้อนี้ลุงขาวขอบคุณ FC ทุกท่านที่มาติดตามรับชมและดูการทำกับข้าวพื้นๆแบบครัวกากๆนะครับ แบบโคโลโคโลโคโลอย่างเงี้ยนะฮะแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปชิมกันนะครับขอบคุณที่มาติดตามรับชมครับกดไลค์กดแชร์ลุงขาวด้วยนะครับเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ